เผ็ดมันส์ UNCUT
สดใสร่าเริงปะ
สดใสครับ
กลับมาช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะในช่วงของเผ็ดมัน UNCUT นะคะเรื่องที่คุณไม่รู้เรื่องที่เราเล่าไม่ได้แต่จะเล่าได้ที่นี่ค่ะ
ครับ ถูกต้องครับผมวันนี้มีหลายประเด็นด้วยกันเรื่องแรกเลยนะครับเพื่อนผมเองนะฮะ
ยังไงบ้าง
คุณจีน่านะครับเขาเอาจริงแล้วนะคุณใครที่ไปว่าเขาไปตามด่าเขาเนี่ยเขารวบรวมหลักฐานไว้เรียบร้อยแล้วใครจะลบโพสต์อะไรไปแล้วไม่ทันละจ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นางแคปไปหมดแล้วแล้วก็มีการปรึกษาทนายเรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้านี้จีน่าโดนมาตลอดเรื่องกับทอยเนาะที่บอกว่ามีข่าวประเด็นว่าไปแย่งแฟนเพื่อนไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับตอนนี้จีน่าเขามาเคลียร์แล้วว่าไม่เคยแย่งแฟนใครและไม่ได้สนิทกับมุกขนาดนั้นเพราะว่าคือเขามีไทม์ไลน์ชัดเจนว่าเขาไม่ได้ไปแย่งมานะครับล่าสุดเนี่ยมันมีคลิปหนึ่งนะครับที่มุกนะครับไปออกรายการของนิกกี้ณฉัตรนะครับเหมือนเป็นการเม้ามอยกันแต่ว่าความพีคเนี่ยมันอยู่ตรงที่เนี่ยเขาเล่าเรื่องราวต่างๆแล้วก็มี
ค่ะ อืม ค่ะ
inner แรง แล้วมีประโยคนึงเขาพูดว่าอีนั่นน่ะมึงเป็นใครและเป็นอะไรชอบยุ่งกับแฟนชาวบ้าน
หรอ
แล้วเขาก็เหมือนมีหลุดพูดชื่อมาแต่ว่ามีการเซ็นเซอร์ไว้นะครับซ
พูดถึงใครล่ะ
ึ่งเขา ก็ไม่รู้ว่าพูดถึงใครแต่ว่าคนก็ไปจับไปโยงกับจีน่าอีกแล้ว
ต้องรู้สินี่มัน UNCUT เธอพูดมาเร็ว
เราไม่เขาเซ็นเซอร์แต่ว่าพอทีเนี้ยคนเลยไปโยงไงว่าพูดถึงจีน่าแน่เลยนู่นนี่นั่น
ก็พูดแสดงว่าพูดถึงจีน่า
เพราะว่าเขาเคยมีประเด็นกันไง
แสดงว่าชาวเน็ตโยงว่าพูดถึงจีน่าถูกไหม
ใช่นะครับและ มุกก็ออกมาบอกนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่คนที่คิดไม่ได้หมายถึงจีน่ามุกเขาออกมาบอกแล้วนะครับ
อ๋อ แสดงว่าคนอื่นจีน่าไม่ใช่
ใช่ แล้วก็เหมือนบอกว่า
ฉันก็ตามไม่ทันเลย
แล้วก็เหมือนแบบไม่ต้องโยงได้แล้วเรื่องมันจบไปนานแล้วอะไรอย่างนี้
เอาจริงๆจีน่าก็ไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นป้าคือเราเห็นจีน่ามานานจีน่าไม่มีพฤติกรรมชอบแย่งผัวชาวบ้านไม่มีขอการันตีได้เลยว่าไม่มีแบบนี้
ครับผมและหลังจากข่าวนี้นะครับจีน่าเขาก็โพสต์ภาพตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งมันพอดีกันอ่ะเหมือนแบบโพสต์แล้วก็แบบ มีการเบะปากแล้วก็มองบนนิดนึง
ใช
คนก็เล่ยเอาแล้วเอาแล้วจีน่าเบะปากให้ใคร
ไม่มาทีน่าจะเหนื่อยกับข่าวหรือเปล่าข่าวมันก็แรงอ่ะเนาะ
คือข่าวมันแรงแล้วก็โดนตลอดนะครับ
ถามปอเนี่ยเป็นเพื่อนกันน้องมีนิสัยแบบนั้นไหม
คือจีน่ามันเป็นคนตรงๆนะผมว่ามันก็
ก็คิดแบบนั้นเหมือนกันว่าจีน่าเป็นผู้หญิงตรง
แมนๆนะ แล้วคือตอนก่อนคบก็ชัดเจนอยู่แล้วคือเขาอะ ไม่ได้ไปคบซ้อนหรือไปแย่งอะไรใครคือมันมีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนก่อนที่เขาจะเริ่มคบกันนะฮะ
ใช่แต่เพื่อนกับเพื่อนไง
แต่คนอาจจะไปโฟกัสเรื่องเอ้ยเรารู้จักกันมาก่อนแล้วมาแบบคบต่อแฟนกับเพื่อน
เราว่าอีเรื่องคบผู้ชายต่อจากเพื่อนน่ะเราว่าไม่เป็นไรหรอก
มันมีหลาย
แต่มันต้องมีไทม์ไลน์ที่แน่นอนว่าไม่ได้แย่งมาตอนที่เพื่อนคบอยู่เข้าใจไหม
แต่ว่าเนี่ย
มันต้องแบ่งออกเป็นสองประเภทนะปอพี่มีเพื่อนเป็นกระเทยคนหนึ่ง
ครับ
พี่เคยเจอมาแล้วทัก inbox หาผัวพี่บอกว่า อยากหลับอยากนอนด้วยโดยไม่ได้คิดเรื่องอะไรก็ตามไม่ได้คิดเรื่องเงินไม่ได้คิดเรื่องชู้สาวแต่แค่อยากมีเซ็กกับสามีพี่อันนี้ผิดอันนี้ไม่ได้เธอเป็นเพื่อนฉันเธอจะมามีเซ็กกับสามีฉันไม่ได้
<laughs> อืม
แต่ในกรณีแบบนี้เขาเลิกกันมาเรียบร้อยแล้วไทม์ไลน์มันชัดเจนว่าเขาเลิกกัน
อืม อืม
แล้วต่อมาจีน่าค่อยมาคบถูกไหม
ถูก
ไอ้เรื่องที่บอกว่าแฟนเพื่อนแล้วจะมาคบเป็นแฟนเราต่อไม่ได้เนี่ย
แต่
เราบอกได้เลยว่ามันหมิ่นเหม่
มัน
มันหมิ่นเหม่นิดๆเท่านั้นเอง
ถามว่าเป็นตัวเราเราอาจจะไม่ทำไงแต่ว่าบางทีเนี่ย
ทำหรือเปล่าเอาดีๆ
คน เขาบอกว่าเขาไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นไงกับมุกไง นะครับ
ดังนั้นผู้ชายในกลุ่มแก๊งห้ามใช้ ห้ามใช้ต่อกัน
อืม
ต้องออกกฎนะว่าหลังใครเป็นเพื่อนกันอะ
ไม่แต่เราก็เห็นข่าวหลายคนในวงการที่เป็นข่าวประมาณนี้อ่ะ
เหมือนฟิล์มมาเมื่อกี้เห็นปะ
ทำไมครับ
ฟิล์มเนี่ยคือเคยไม่ได้แย่เอาอย่างงี้พี่มีเพื่อนใช่ปะ
อ่า
เพื่อนพี่มีผัว
อืม
แล้วฟิล์มก็มาได้กับผัวเพื่อนพี่
อืม
พี่ก็ยังคบฟิล์มเหมือนเดิมเลยพี่ไม่ได้มองว่าฟิล์มเป็นคนแย่งผัวเพื่อนพี่นะเพราะสุดท้ายผู้ชายหมดใจยังไงมันก็ไปอยู่ดี
อืม อ่า จริงๆความรักมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้เนาะในหลายๆรูปแบบนะครับผมซึ่งตอนนี้จีน่าเขาไม่อยู่เฉยนะครับล่าสุดเขาแชร์คลิป
ใช่
how to ฟ้องคน
ค่ะ
ของนัทนิสามณีนะครับแล้วก็แท็กหาอีกฝ่าย
ฟ้องยังไงได้ล้านหนึ่งไงนันนิสาไงล่าสุดจะไปอิสราเอลละ
เออ เอาเหรอสรุปไปได้ใช่ไหม
ก็ไปล่าสุด
แล้วเนี่ยเขาก็ไปขอประมาณว่าขอคำปรึกษาหน่อยแม่เหมือนจะได้ใช้ นะครับแล้วก็จีน่าเขาก็โพสต์ภาพ Facebook รายหนึ่งนะครับที่แชร์ข่าวของเขาแล้วก็แคปชั่นว่าการแสดงก็งั้นเดินแบบก็ไม่สับแต่ถนัดแย่งผัวชาวบ้านเด้อสาวแล้วก็แฮชแท็กคนนั้นคือป้าตู่เมียลุงวิทย์จ้า โดยที่จีน่าได้ลงข้อความว่า2ข้อแรกไม่เถียงนะคะแต่ข้อสุดท้ายเดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะแล้วพบกันนะคะ รู้ไงไม่เท่ารู้งี้รู้ความจริงให้ได้ก่อนค่ะ
อ๋ออันนี้ฟ้องได้นะฟ้องได้ก็ฟ้องไปเลยแนะนำ
นะครับ
ชาวเน็ตจะได้หยุดพูดสักที
แล้วก็ผู้จัดการเขาก็ลงเหมือนกันจีน่าเขาก็แชร์มานะครับเขียนประมาณว่าแบบถึงเวลาที่เราต้องกลับมาจริงจังกับพวกเกรียนคีย์บอร์ดแล้วนะพูดถึงได้แต่ขอให้รู้ความจริงเขาก่อนมาเจอกันหน่อยมิสสอนอแล้วเรามาเจอกัน
เอาจริงๆอ่ะเรื่องการฟ้องมันฟ้องได้นะ
ได้ใช่ไหม
แต่ฟ้องไงได้ล้านหนึ่งอย่างที่นันนิสาบอกอ่ะยากมาก
เหรอ
จะค่อยโทรถามนางว่าทำไมได้ฟ้องได้ตั้งล้านหนึ่งเมื่อเช้าส่งสติ๊กเกอร์มาอยู่
คือมันได้หลายประเด็นใช่ไหมเรื่องการหมิ่นประมาทก็ส่วนหนึ่ง
อ่ะ หมิ่นประมาทนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แล้วก็ตามแบบเหมือนทำลายชื่อเสียงอันนี้ก็คือว่ากันไปตามอันนี้ปะ
แล้วหมิ่นประมาท มีแบบนี้ด้วยนะหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาก็มีด้วย นะฮะอ่ะจบนี้
ครับ
มาถึงต่อคุณผู้ชมค่ะกับแอนชิลีค่ะหลายคนกำลังคาดหวังว่าสรุปแล้วเนี่ยแอนชิลีจะไปถึงรอบไหนกันแน่เพราะว่าตอนนี้แฟนนางงามไทยลุ้นกันไม่ติดแล้วค่ะตอนนี้คุณผู้ชมมันมีการแชร์คลิปนะของหมอดูคนหนึ่งได้เปิดไพ่
ครับ
พร้อมทั้งทำนายดวงนะของแอนชิลีว่าในการแข่งขันครั้งนี้นะฮะจริงๆบอกว่า มงอยู่บนหัวก็เวอร์ไป
อืม
เขาบอกว่าไฟขึ้นมาไพ่ขึ้นมาเนี่ยนะฮะขอให้ควบคุมสติอารมณ์ไว้ให้ดี
ครับ
ในทุกๆรอบอย่าลังเลที่จะตอบคำถาม เลือกไปเลย
อืม
ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวตัดความกังวลทิ้งไป
ครับ
ช้าๆและไม่ต้องรีบเดินอันนี้สรุปเป็นหมอดูหรือว่าเป็นเทรนเนอร์
เออเป็นเทรนด์กูรูนางงามหรือเปล่า
ฉันอ่านไปเรื่อยๆฉันรู้สึกว่าอะไรรู้ป่ะนี่มันไม่ใช่หมอดูหรอกนี่มันเทรนเนอร์นางงามหรือเปล่า อ่ะต่อ
เหมือนมาก
ช้าๆไม่ต้องรีบเดินเดินสวยๆเดินสง่าทั้งรอบว่ายน้ำและรอบราตรี เอาเป็นว่าถ้าแอนชิลีผ่าน top five เข้าไปได้โดยรวมไม่มีปัญหามีโอกาสได้จับมือได้รองหรือได้รองชนะเลิศอันดับ2
ไม่มีอะไรจะเสีย ถึงแม้ว่าแต่ละรอบจะทำได้ดีแต่ขอให้ทำให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุด <laughs> เดี๋ยวไพ่อะไรมันบอกขนาดนี้เลย
ขอทราบชื่อหมอดูหน่อยได้ปะ
ไพ่มันบอกขนาดนี้เลยเหรอ
นี่หมอดูเขาเป็นโค้ชนางงามอยากพูดเองหรือเปล่าวะ
เขาน่าจะเป็นคนเหมือน คนติดตามนางงามมากกว่าอันเนี้ยแล้วเขาอาจจะแบบอยากให้ออกมาเป็นแบบนี้เขาก็เลยแนะนำหรือเปล่า
จำได้ป่ะเมื่อวานเนี้ย
อืม
ท่านไพวันทิศไพวันบอกว่าไงรู้ป่ะ
บอกว่าอะไรครับ
มีสินแสมาดูดวงเขาบอกว่าเลิกศึกเนี่ยเป็นเลิกไม่ดีเหมือนกับคนเนี่ยที่กำลังทานยาพิษ สินแสบอกงี้เสร็จปุ๊บทิศไพวันสวนกลับเลยค่ะเลิกที่ดีที่สุดคือเลิกเสือก แรงวะ
ชอบ
ถ้าเลิกเสือกเนี่ยดีที่สุดเลย
ชอบนะฮะ
อันนี้อย่ายุ่ง
คือเลิกเขาจะสึกอะไรยังไงเขาก็
มันตัวเขา
มันตัวเขา
หมอดูไม่วุ่นคือไม่ได้ว่านะคราวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันกลายเป็นว่าเรื่องของทิศไพวันเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าวุ่นวายกันไปหมด
วุ่นวาย
ส่วนเรื่องของแอนชิลีเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันคุณผู้ชมแต่ขอพูดใบ้นิดนึง
อืม
ปี 2023 พี่ปุ้ยเล่นใหญ่ขนาดนี้
ครับ
แล้วก็บวกกับ performance ของแอนชิลีก็ปังขนาดนี้
2021สิหมายถึงปีนี้ใช่ไหม
ไม่ 2023 จะเป็นเจ้าภาพ
จริงเหรอ
ใช่
เอาเหรอมีข่าวใหม่มาเหรอข่าวใหม่
2023เนี่ยมีข่าวว่า plan ว่าไทยจะเป็นเจ้าภาพดังนั้นในเมื่อเล่นใหญ่ขนาดนี้ฉันว่ามีโอกาสมงลงหัวแน่นอน
อ่า
นะทั้งในเชิงของธุรกิจด้วยในเชิงของความสามารถด้วยในเชิงของการเป็นตัวเต็งทุกโพลด้วย
เป็นตัวเต็งแล้วใช่ไหมตอนนี้ในแต่ละโพลโอเค
ถูกต้องอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันเล่าอย่างนี้
ครับ
คือวันก่อนมันมีประเด็นข่าวอะไรหลายๆอย่างออกมา
อืม
แต่หลังจากมีข่าวมาเนี่ยแทนที่จะเป็นแง่ลบนะ
ครับ
กลายเป็นว่าคนเนี่ยหันมาโฟกัสแอนชิลีมากขึ้น
อืม
แล้วตอนนี้แอนชิลีนะฮะจะมีแอนชิลีบราซิลปารากวัยอินเดียที่คนกำลังจับตามองว่า4คนนี้น่าจะเข้าไปรอบ
เป็นตัวเต็ง
top five
เป็นตัวเต็งใช่ไหม
ถูกต้อง
แต่ผมว่าเรื่องตอบคำถามไม่น่าห่วงแอนชิลีเลยเพราะว่าหลังจากที่ผมเคยดูหลายๆคลิปเขาอ่ะเขาเป็นคนฉลาดมาก
ค่ะ เป็นคนฉลาดมากไหวพริบดีพูดแล้วไม่เหนื่อยไม่เอื่อยไม่หลับ
อืม
ถ้าพูดแล้วเหนื่อยเอื่อยหลับนี่คือบอกได้เลยว่าก็เตรียมรับหมอนนอนกลับบ้านได้เลย
เออ
แต่ในกรณีเคสของแอนชิลีแล้วว่าถ้าเข้าไปถึง top five
ครับ
ยังไงยังไงไม่พลาดเข้า top three
นะครับแล้วเขามีเหมือน story ชัดเจนว่ามาแบบเรื่องของ Real Size Beauty มีคอนเทนต์
แต่บางคนนะเขาก็บอกไงปะ
ว่าอะไรครับ
ปีนี้ล็อกมงไว้แล้วให้ USA มง
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเข้ากองทีหลังเลยขณะที่นางงามคนอื่นเข้ากองใช่ปะ
ทำไมอ่ะ ครับ
USA เพิ่งประกาศผลคนชนะ แล้วก็บินพาในอีก2 วัน
อ๋อเหรอ
อ๋อก็ต้องรอดู
แล้ว ต้องมีการกักตัวอะไรก่อนไหม
ก็3 วัน นะตามมาตรการ
ครับผม
ตอนนี้ขอแสดงความยินดีกับนันทิสามณีนะฮะแล้วคุณแม่มิวกี้พี่จี้นะฮะแล้วก็อีกหลายคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์สายนางงามตอนนี้บินไปที่อิสราเอลแล้ว
เอาแต่เขาปิดประเทศ
ขึ้นเครื่องกันไปแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
สายป่านมาริอาก็ไป ไม่ปิดแล้ว
อ๋อเหรอก็คือเข้าได้
คือ คนที่มีตั๋วสำหรับรอบ final สามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยไปดูได้เพราะมีบัตรอยู่แล้ว
อ๋อเพราะว่าเขา plan ล่วงหน้ากันไว้อะไรแล้วมั้ง
อนุโลมให้นะฮะ
ครับผม
อ้าววันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วคุณผู้ชมค่ะกับเผ็ดมันส์
ก็ตามกัน
UNCUT นะคะบอกได้เลยว่าสนุกสนานมันเหลือเกิน
ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีข่าวอะไรแซ่บๆแน่นอนเจอกัน 10 โมงเช้านะครับที่นี่ครับผมช่อง8เผ็ดมันส์บันเทิงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เผ็ดมัน UNCUT